นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยจ้าขออยากซิมก่อนนี่ก็เด้อ อืม นี่ครับได้ความเห็ดเห็ดทั้งเห็ดทั้งซุปเห็ดไข่ใส่หนังงัวแล้วก็กินกับปลาเผาครับนี่มาเบิ่ง อืมเอา
เอา
เออ
อ้าว นี่แหละ
นี่ละของมันร้านเนี่ย ปลาไหมอ่ะ
ซุปเห็ดเนี่ยมันจะถือกินของ ความหอมของหนังงัว รักษากินได้ใช่ไหม
คำนี้
ปลาได้ครับ
อันนี้ได้ไหม
บ่าวยาก
เห็ดกินได้ไหม
บ่าวยักษ์ครับ
หรือผสมแล้วกินไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เรื่องมากครับ
นี่ครับนี่นี่ยังเป็นดอกอยู่นี่ โอ้ของฝากจากฟังแม่ป้าสวปแล้วครับเนี่ย
โอ้ย
เป็นยังไงเอาก็ดื้อกันมา
ยำกรึบๆดีนะ
อืม
เพื่อน
จองไว้ครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยโอ
กอดตัว้
ยยังวะ
กอดข้าวเหนียว
อืม
ทั้งคุยทั้งว่าหัว
อืม อันนั้นกินได้เปล่า กินเนื้อเป็นเปล่า พรุ่งนี้ทำอะไรกินเรา
ของหวานนะ
ของหวานนะ
ของหวานครับ
เอาไปกินดีบัง แล้วตอนรับบังกลับมาเลย
ลอดช่องไหมครับ
รอดช่องทำไงวะ
ต้องซื้อผม
ไม่ก็ ฟักทองก็ได้ครับที่ว่าจ่าศักดิ์เคยทำตอนนั้นครับฟักทองเชื่อม
อืม หรือเราจะทำลอดช่องดูเดี๋ยวจะไปหาเส้นลอดช่องกันนะ
ได้ครับ
ว่าในตลาดมีไหม โจทย์ของผมก็คือแต่ละมื้อครับพี่กับเขา กินจนไม่รู้จะอีหยังเนาะ ใช่ไหมดิว
ครับ แต่ก็กินหมดครับ
หืม ทำอะไรมาก็กินได้หมด
ครับ
อืม ทำยังไงครับเนี่ย โอ้ปลาสดเนาะ นี่ครับวิธีเผาปลาผมก็ลงให้เบิ่งหน่อยนะครับ ผู้ใดเห็ดก็สร้างเป็นอาชีพได้นะครับกำไรมันดีครับปลาเนี่ย นี่ อืม
เนื้อนุ่ม
หยอก
เนี่ยของแซ่บอ่ะไต่ทองมันเนี่ย
หักหักหาง
อืมนี่แล้วนี่นะไต่ทองมันเนี่ย
อืม ท้องเนี่ยมันคือคักแต่ว่า
มัน
มันไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ลากดีแต่คือคือลากปลาหวานเนี่ยปะ
ยอด
ยังได้บิว ออกเวียนมาทันปะเนี่ย
พอดีครับ ลองลอง
ออกเวียนมาครับมาช้าก็ยังมาทันแต่มือก็กล้องเราไปแอบหลับครับ อืม
นี่ เนื้อเน้น
อืม แกะออกแกะออก นี่ครับซีนแห้งครับ
อืมอย่างพ่นบิว
ๆโอ้ยเอาเลย
มันจะมีคนหนึ่งที่กินไม่ค่อยพูดครับ
โหลนกินเทาครับ
มันจะโย่งกินไม่ได้เหรอ
กินได้ครับ
นะ เอ๊ะกินหวานอะไร
เฮ้ย
ได้หมดครับจ่า รสช่องก็ได้
ลอดช่องไหม ลอดช่องเราก็ซื้อเส้นลอดช่องมาแล้วทำน้ำเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับวางไว้
อืม อาจจะเป็นลอดช่องกับมืออื่นเนาะ ถ้าไม่ใช่ลอดช่องก็ฟักทองงั้นน่ะ นะ
ครับ
หรือกินทุเรียนกวน
อืมยกมือก็ได้นะ
หืม ข้าวเหนียวทุเรียนไหม
ข้าวเหนียวทุเรียน
เป็นเรื่องอีกแล้ว
หืม ข้าวเหนียวทุเรียนป่ะ
ดีแล้วครับตัวนี้ครับมาที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งนะครับเนี่ยครับ
หืม
อันดับหนึ่งเลย
ข้าวเหนียวทุเรียนมาสั่น เฮ้ยบางอย่างนี่แหละข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ
เสนอมาอันนี้อันดับหนึ่งเลยครับ
เป็นเอกฉันท์
ตามแบบแนวแบบพวกข้าวข้าวเหนียวมูนเนี่ย
ข้าวเหนียวมูนทุเรียนไง
โอ้ยไม่
ถ้าเราทำ
ม่วงอะไรได้
ฮะ นั่นแหละ ข้าวเหนียวทุเรียนเราก็ ทำข้าวเหนียวมูนแล้วก็กวนทุเรียนใส่ใช่ไหม นี่ครับโอ้หมองเสียบด้วยนี่
นี่ครับจกตาจกตา
เอา เอาคำทรงไทย พี่ๆน้องๆกัน เดี๋ยวมือกล้องไม่ได้กินครับนี่
จริงครับ
มือกล้องไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ท้องโบครับ
นี่ครับ อืม เดี๋ยวครับ